แล้วเราก็ทำได้นะคะ ใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาจริงไหมเกือบขึ้นแบบเกือบตกเครื่องอะคือแบบเป็นทริปที่ดีมาก ตั๋วหมดค่ะ ตั๋วหมดเกลี้ยงเลย แล้วคือแบบว่าเร็วมาก แล้วคือเสื้อเสื้อคือซื้อมาแล้วเรียบร้อยอะไร และนี่คือการมาสิงคโปร์ครั้งแรกของ พ่อและแม่แล้วก็ เด๋อเด๋อง่วงๆเหมือนเดิม สวัสดีค่ะทุกคน เสียงคือ เสียงหายไปแล้วเพราะว่า ไม่ได้นอน ก็คือว่า มีทริปด่วนนะคะ ไม่อยากปฏิเสธ ไม่อยากพลาด ตั๋วในครั้งนี้นะคะ ก็เลยรีบบินมา รีบเลย คือแบบมีเวลาตัดสินใจแบบแค่เสี้ยววิ ก็คือตัดสินใจมาเลย แล้วเป็นทริปที่รีบมาก มีเวลาเตรียมตัวแค่หนึ่งชั่วโมง คือแบบทำงานเสร็จ ปุ๊บ เก็บของ เตรียมเสื้อผ้าขึ้นเครื่องปั๊บมาเลย มาถึงเกตแล้ว จริงจังแล้ว จะเป็น จาก terminal แรกที่เราลงมาเนาะ แล้วเขาก็ มีรถมาส่งที่ terminal สอง แล้วก็ลงที่นี่นะคะ ถึงเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวต้องเดินทางต่อ กำลังเดินทางไปที่พัก คือตอนนี้ร้อนมากทุกคน คือร้อนมาก นี่นะคะ เรามาลงตรงนี้ นี่แตะเลย เดินทางง่ายมาก ไม่งงนะคะ ไม่งง เดินทางง่ายนะคะ แล้วก็มี แบบ มีป้ายบอกอะไรเงี้ยชัดเจนดี ก็เดินทางง่ายนะคะ ถ้าสะดวกดี อันนี้ก็จะเดินไปโรงแรมนะคะ อีกประมาณ กี่โลอะ นี่เราก็เดิน ถือว่าเดินเล่นเนาะ กับ เมืองที่เขา ใช้เดินกัน สิงคโปร์ไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์นะคะ ส่วนใหญ่อะคนก็จะเดิน แล้วก็ จะมีต้นไม้อย่างเงี้ย เขาเพิ่งเริ่มปลูก ก็ดูสบายตาดีค่ะ แล้วเราก็จะข้ามรอสัญญาณไฟนะคะ แล้วเราก็ทำได้นะคะ ใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ได้นอน ใช้ชีวิตต่อที่สิงคโปร์ ตอนนี้ก็คือ อาบน้ำสระผมแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มันดูปลอดภัยนะ มันดูแบบ เดินคนเดียวได้อะ เอาจริงเที่ยวคนเดียวได้ ไม่ ไม่ ไม่ดูอันตรายขนาดนั้นนะ เพราะว่ากฎหมายที่นั่นเขาแรงค่ะ แล้วเรากำลังหาร้านกาแฟ อยู่ไหนก่อนแป๊บนึง ร้อนอยู่นะ เอาว่า ว่าแบบ จะถึงอะ ไม่ ฉันเดินเลยอีกแล้วแก ตรงไหนอะ ฉันเดินเลย แล้วเน็ตอะ ไม่ได้แบบ real time ขนาดนั้นนะทุกคน มันจะ delay นิดนึงแต่ว่า อ๋อ ซอยนี้ เราเดินเลยมาทุกคน ฉันหลงเป็นประจำ ฉันหลงเป็นเรื่องปกติ อยู่ไหนก่อน ร้านอะ นู่น ถึงแล้วทุกคน ร้านนี้ เป็นหน้าร้าน
อ่าไม่ได้นั่งร้านไม่มีที่นั่ง
ร้านไม่มีให้นั่งเพราะว่าคน คนเยอะมาก น่าจะเป็นร้านดัง นี่นะคะ กาแฟดีปะ
กินได้
เห็นได้
แก้วละห้าสิบ
แก้วละ
ห้าห้าห้าสิงดอน
โอ้ โอเค ทุกคนเราก็ได้ข้าวกินแล้วนะคะ อันนี้คุณนิติกรเขาก็พามาที่ที่คน local กินน่ะ จะคล้ายๆแบบศูนย์อาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมีเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เขาก็จะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนศูนย์อาหาร แล้วมีให้เลือกหลายร้านมาก เป็นอาหาร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารจีน อาหารมาเลย์ อาหารอินโด อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นข้าวมันไก่ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ Fail มากทุกคนแบบว่าตั๋วหมดค่ะ ตั๋วหมดเกลี้ยงเลย แล้วคือแบบว่า fail มาก แล้วคือเสื้อเสื้อคือซื้อมาแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ ตั๋วหมดตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกแล้ว คือแบบ fail อะ มาเดินเล่นแล้วก็เจอแบบว่าบรรยากาศอะไรอย่างงี้แทนนะคะ ก็คือว่าไหนๆก็มาแล้วก็มาหลายโลมากนะคะ แต่มันจะมีอีกอะ มันต้องเดินไปตรงนู้นอะที่เป็นสิงโตอะค่ะ มันต้องเดินไปอีกแล้วมันก็จริงๆก็มาสิงคโปร์นี่คือค่า Grab แพงเดินแทน มีอะไรให้ดูเยอะนะคะ ที่นี่ก็เอาจริงๆบ้านเมืองเขาก็สะอาดระดับหนึ่ง เออ บ้านเมืองเจริญผู้แล้วยกเว้นนะ พูดไม่ได้นะนั่นเอง แล้วคนมาดูงานเยอะมากคุณเร็วมาก ตั๋วหมด ไวมาก วันสุดท้าย last day แล้วคือแบบทำไมฉันถึงไม่ได้ ไม่เป็นไร เราก็เดินเล่น เดี๋ยวเราจะไปพาไปตรงตรงสิงโตนะคะออนเลยใช้ชีวิตครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้จะ สี่สิบสอง ชั่วโมงแล้วทุกคน นี่ทุกคน ถึงแล้ว อรณีเดินมั่วๆก็ถึงนะ ใครไปใครมาก็คือต้องเห็นอีตึกเนี่ย รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน แล้วเราก็เดินมาถึง สิงโตอ้วกนะคะ เอ้ย สิงโตพ่นน้ำ ถึงแลนด์มาร์ค นี่แหละ ถึงละ สิงคโปร์ โอเค ถึงแล้ว ที่มีคนมายืน สวัสดีสิงคโปร์ในยามค่ำคืนนะคะทุกคน จะบอกว่าอันนี้เดินอยู่คนเดียว ปลอดภัยนะคนมัน มันปกติเฉยๆมากเลยอะ เดินเหมือนเดิน เดินไปหน้าบ้านอะไรเงี้ย ตั้งแต่มานี่ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามีคนเหมือนรวมแบบว่าคนเอเชียทั้งทวีปเจอคนแบบหลากหลายเชื้อชาติมาก รวมทุกเชื้อชาติคือทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่คือมีทั้งหมดทุกชาติจริงๆ คือแบบศูนย์รวมคนแบบหลายๆชาติจริงๆ คือเห็นแล้วก็ เออ ก็มาอยู่รวมกันได้เนาะอะไรเงี้ย ก็กฎหมายที่นี่เขาแรงนะคะ ก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะทำผิดกันอะไรเงี้ย ส่วนความรู้สึกส่วนตัวที่มาถึงสิงคโปร์แล้วก็มาคนเดียว ก็รู้สึกว่าปกติแบบไม่รู้สึกว่าอันตรายใดๆ คนที่นี่เขาแบบนิ่งๆเขาไม่ยุ่ง <laughs> แบบอยู่ใครอยู่มันอะไรอย่างงี้อีคนไทยเขาก็จะแบบว่า ยิ้มแย้ม น่ากินมากอาหารเป็นสเต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีกุ้งเผา มีหมูสะเต๊ะ อะไรพวกนี้ คือควันแบบ ไอ้ที่เห็นฝุ่นๆนี่คือควัน เดินดูหลายๆร้านแล้วมันก็ อะไรอะข้าวเหรอ
ไม่ก็สเต๊ะอะกินไหมล่ะคือเพื่อนอยากกินข้าว
ซีฟู้ดเตรียม
อ่า
โอ้
Which one bigger? I buy the one bigger for you.
small
This อร่อย
อ่า
อ่า โอ้ โอเค
เขาบอกว่ามีเดียมแล้ว อันนี้คืออะไรอืมสดปะล่ะนี่แหละค่ะกั้ง ใครอยากโดนกั้งดีดมั้งอันนี้คือน้องตัวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ต้องกินมือใช่ไหม อันนี้ก็กินด้วยกัน นี้นะคะ เขากินด้วยกัน กินคู่กันแบบนี้ เข้ากันไหม เดี๋ยวดูกัน